ผมเดินกล้องแล้วนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ ระแวงเลยสัตว์ส้มระแวงแดงหลอน <laughs> ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ <laughs> เหมือนเดิมครับวันนี้ครับผมบอกเลยว่าเราไม่พร้อมถ่ายกันนะครับแต่ว่าเรามีแค่กล้องถ่ายรูปแล้วก็ GoPro นะครับผมไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้ครับผมอย่าหยุดยั้งก้าวไปในสิ่งที่มาก็บอกว่ามีอะไรก็ได้ครับถ่ายไปเลยครับแต่ว่าเราจะใช้โทรศัพท์ถ่ายก็กลัวแบตหมดนะครับเดี๋ยวไม่มีดิวหญิงนะครับผมเลยต้องใช้ <laughs> ไม่ไปครับผม
เพลงว่า ไปเหรอ เดี๋ยวก่อนแทรกหน่อยวันนี้ไปไหม
เราก็เลยต้องใช้ GoPro นะครับที่มีอยู่อันเดียวในรถนะครับผมเพราะว่าเราก็ไปทำธุระมานะครับผมวันนี้มันเลยแบบว่าเหมือนคิดได้พอดีวันนั้นอะผมเดินถ่ายรูปอะเส้นสุขุมวิทอะเดินขึ้นไปหาสยามอะค้นพบว่าจริงๆแล้วอะถ้าเดินอย่างเดียวโดยที่ดูว่าข้างทางมีอะไรบ้างอะไอ้เหี้ยน้อยคนมากที่จะเคยเดิน10
อืม
กิโลนะแทบจะไม่มีเลยนะ
ไม่เพราะ การเดินทางตรงนี้มันมีครบไงรถไฟฟ้ามอไซค์วินที่
ใช่ไฟฟ้า พอนั่งมอเตอร์ไซค์วินเราก็ระวังแค่ว่ารถจะชนหรือเปล่า
แล้วก็ระวังเข่า
พอขึ้น ไอสัตว์ลงมาไม่เป็นยาวยุทธยาเลยอย่างเงี้ย วันนี้ครับผมก็เลยอยากจะรู้ครับว่าสมมุติถ้าเราทำวิดีโอเนี่ยโดยที่เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจับเวลาให้ได้10 กิโลไหมขออภัยในเรื่องเสียงต่างๆเลยครับแต่แค่แบบว่าสำหรับใครที่เคยถามมาว่าผมมีแค่นี้ถ่ายได้ไหม GoPro เป็นกล้องที่ถูกอันดับต้นๆที่ถ่ายวิดีโอได้พังยากด้วยแล้วก็ไม่เป็นเป้าสายตาด้วยเพราะฉะนั้นนะครับอย่ารีรอครับถ่ายวิดีโอครับคอนเทนต์อยู่ที่คุณครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราครับจะเดินขึ้นไปครับลองดูไหมเผื่อเจออะไรสนุกๆไหมเพราะเขาบอกว่าเมืองไทยมันไม่เคยหลับนี่ใช่ไหมอาจจะเจอผักชีโรยหน้าสวยๆไหม
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันไปครับ นะครับผมเราออกมาจากปั๊มนะครับ
ถ้าปั๊มปิดก็เอารถพวกนี้เลยเด้อ
ก็พรุ่งนี้ครับผมแล้วก็เติมเต็มถังให้เขาหน่อยครับผมโอเคเรื่องแรกครับผมที่เห็นนะครับเป็นชินตานะครับสายไฟครับ
เอ้านี่สายไฟเหรอนึกว่ารังนก
ถ้าแม่งเรียงกัน5 เส้นไว้แม่งไปที่นี่ไว้พี่สมุดตัวโน้ตอะ <laughs> มึงสามารถเขียนกุญแจตอนนั้นได้อะ
เออ
<laughs> สังเกตนะครับผมก็เดินมาตรงทางเท้าแล้วก็ทางเท้าก็จะเหลือประมาณนี้ครับ
อ๋อเข้าได้แค่นี้
เขาไว้ฝึกลูกเสือนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาฝึกทักษะของคนกรุงเทพนะครับผู้ว่านี่ครับ Bangkokciaga ครับทำไมถึง Bangkok ครับด้วยว่าครับเป็นหนังโป๊ครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับเป็นเมืองที่
เมืองพุทธไม่มีหนังโป๊
ไม่มีหนังโป๊นะครับแล้วก็ไม่มีโสเภณีนะครับผู้ใหญ่ก็พยายามปิดบังเด็กว่าประเทศเราสวยหรูนะครับอันนี้ครูว่าเป็นทางของอะไรครับ
ทางคนพิการเฮ้ยระวังสะดุดเด้อเดินไปอ่ะโอ้โหเดินไปดีหัวทิ่มเลยเนี่ย
แต่ผู้ใหญ่ชอบไปโกหกเด็กบอกว่ามันไม่มีอะไรคำหยาบก็ไม่ให้ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
เดี๋ยวพอเด็กไปเจอจริงๆเงี้ยผู้ใหญ่ก็รับไม่ได้นะครับไปจำคำพูดนี้มาจากไหนเนี่ยพอโตหน่อยก็ของก๊อปไม่มีครับอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะผมก็เลยแบบว่าเป็น Bangkokciaga นะครับเลียนแบบเขาว่าบาลองเซียกานะครับที่
บาลอง มันอ่านว่าอะไรวะบาเลนเซียกา
บาเลนเซียกาช่างแม่งเหอะขาอ่านว่าเฮียอะไรกูก็ไม่ซื้อแม่งใส่หรอกกูไม่มีตังค์ ผมก็เลยตั้งชื่อเลียนแบบครับเพราะว่ากรุงเทพก็เป็นเมืองหนึ่งที่
เมืองน่าอยู่อ่ะ
เมืองน่าอยู่ที่ขี้ก๊อปคนหนึ่งนะครับมีของก๊อปขายเยอะมากครับ
ครับผม
Bangkokciaga เนี่ยเป็นความกบฏของวัยรุ่นที่การศึกษาน้อยการเป็นอยู่ไม่ค่อยดีนะครับผม
ครับ
จะบอกถึงความเฮงซวยในกรุงเทพนะครับแต่วันนี้เราก็เดินไปเรื่อยยังไม่เจอของกินเลยนะพี่นะเราควรข้ามได้ยังครับเนี่ย
เฮ้ยไม่มีไฟบอกเลยว่ะเดี๋ยวระวังรถเอาหน่อยนะ
เราต้องเสี่ยงตายนะครับผมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ
มีป่ะ
เราเดินได้เลยครับ โทษครับโทษครับ ไม่รู้จักทางม้าลายรู้จักแต่ม้าดูดนะครับ
ตอนนี้หาซื้อไม่ได้นะเขาบอกยาเสพติดหมดประเทศไปแล้ววันนั้นลุงยังเดินเพี้ยนๆอยู่ในซอยบ้านมึงอะ
อันนี้ เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยเนี่ยก็มีของกินละคาดว่านะ
นี่ประมาณ 3-4 ทุ่มรถยังติดอยู่
เขาเคยบอกว่าถ้าสร้างไอ้รถไฟฟ้าเสร็จนะ
รถจะไม่ติดเหมือนเดิม <laughs> สถานีรถไฟฟ้าบางจาก
ตอนนั้นของกินเป็นไรอ่ะเรายังไม่เสียตังค์เรื่องกินเลยไว้เดินมาไม่กี่เมตรเองดูเวลาละ
<laughs> โอ้ยสัตว์จะไม่ถึง400 เมตรเลย
อันนี้เป็นทางเดินนะครับผมก็
อ๋อ
เขาแค่จอดรถเฉยๆไม่เป็นไรจอดได้แหละเพราะเป็นทางเดินไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝั่งนี้ไม่มีอะไรเนี่ยเราข้ามไปฝั่งนู้นนะ ความปลอดภัยของกรุงเทพเนี่ยถ้าคุณมีจักรยานคันละ 15,000 บาทเนี่ยคุณจะเอามาจอดไหม
คุณว่ากูจะจอดทำไมล่ะครับ โหเผลอๆแม่งยกไปทั้งเหล็กนี่เอาไปเลยนะ
คุณว่าทางเดินเท้าอ่ะสมมติถ้าเทศกิจไม่เห็นพวกป้าขายเงี้ยเขาจะไล่ไหมวะ
คือพวกนี้เขารู้เว้ยเขาจะเข็นหนีที่เขาทำเป็นรถเข็นมาเนี่ยคือเหมือนเขาไม่ได้อยู่กับที่
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นร้านตั้งก็อยู่ได้เพราะว่า
น่าจะมีติ๊บ
น่า อย่างแรกประเดิมนะไหม
ผมชอบกินเลย
อุ้ยมันบดของผมเลยอันนี้ข้าวเลยครับเนี่ย
ข้าวจี่ป่ะข้าวจี่
เอานี่อย่างเดียวเลย
อันนี้อย่างเดียว
นุ่มๆครับผมชอบนุ่มๆเมื่อก่อนแม่ผมขายนี่แหละแม่งโดนเทศกิจไล่
โดนค่ะโด
โดนนะ
นดีคืนดีนะเซเว่นมาว่าให้เขามาว่า
เอาว่ามา
แต่เขาบอกว่าอยู่นี่ตลอดแนวแล้วตรงนั้นนะคะป้ายรถเมล์เยอะแยะเลยทำไมจะต้องมาเฉพาะแม่ค้าหน้าเซเว่นเขาเมย์บอกว่าติ๊กปีนิ่งเดย์เดย์พ่อเดย์แม่
ก่อนที่จะคลีนประชาชนนะควรคลีนตัวเองก่อนนะครับผมทำมาหากินตรงสีอ่ะ
ค่ะ ถ้าป้าไม่ขายของแล้วป้าจะเอาที่ไหนล่ะส่งลูกเรียน
ใช่ไหมมันคือชีวิตไปแล้ว
ทำไงได้ล่ะคะเราต้องทำมาหากินเพราะเราคนรวยอ่ะรวยตั้งแต่เกิดด้วยสองมือสองขา
แค่มีสองมือสองขาป้าบอกว่ารวยแล้วพอแล้ว
รวยแล้วดิ วันนี้ครับผมขอบคุณป้ามากครับผมขอให้ขายดีนะครับ
สุดนะ ครับ ขวดละป้าขายไม่แพงเลย10 บาทเอง
ไม่แพงครับผมเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแต่ผมยังไม่พูดดีกว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยคือเสียงจากประชาชนนะครับไอ้เหี้ยผมไม่รู้จะโทษใครเลยแล้วก็ประชาชนทั้งหมดไม่รู้จะโทษใครด้วยผมว่าต้นตอสำคัญสุดที่ปล่อยให้มันเป็นอย่างเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยขายจนแม่งเป็นชีวิตแล้วอะ
ถ้าขายจนแบบทุกคนที่ออกมาทำงานจะรู้เลยว่าจะมากินร้านนี้เลือกได้เลยจำได้เดี๋ยว
ใช่ ใช่เทศกิจบอกว่าผมก็ผิดนะครับที่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้การมาจับเนี่ยแม่งคือปลายทางเปล่าวะ
และนัยยะของการมาจับเนี่ยคืออะไรวะแล้วเคยสังเกตไหมว่าทุกคนโดนจับแล้วเขาก็มาขายเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมเพราะว่าแม่ผมอะเคยขายแล้วก็วิ่งหนีไม่ไหว ไอ้เหี้ยมันจับแล้วก็ไปจับแล้วก็ไปอ่ะไอ้เหี้ยถามว่าทางเท้าที่ดีคืออะไรอ่ะแม่งไม่มีใครผิดเลยเว้ยนอกจากไอ้คนที่มีอำนาจที่สั่งการแล้วก็ทำให้แม่งเป็นอย่างเงี้ยถั่วไหมเพลินๆไหมคุณแตงโมหนึ่งชิ้นครับ
ต้น หัวมันไม่ได้เป็นเกาดิหัว
มึงเป็นเกาเนี่ยไหมอ่ะ เหี้ย
ฝรั่งแช่บ๊วยด้วย
เห็นปะ ครับผมเราต้องกินน้ำเต้าหู้หน่อยนะครับ30 บาท พี่กินน้ำเต้าหู้ได้เหรอ
ทำไมไม่ได้วะ
เป็นเกาเนี่ยเหรอ
เกาไม่เกี่ยวห้ามกินถั่ว อันนี้มันสกัดมาแล้ว
กินไส้กรอกไหมชิวๆไหมคุณไส้กรอกอีสานผลไม้หน่อย
หมดตังค์แล้วอ่ะ
ใช่เหลือ20 บาทเองไงอ่ะ ตอนนี้เดินมากี่โลครับ เดินเป็นจำนวน 1.5 กิโลเมตรนะครับอีกไกลแล้วอีก9 โลครับ 1.5 กิโลที่เราเดินมานะครับผมว่าสะดวกสบายดีของกินเยอะนะครับปลอดภัยครับเพราะว่ามีพี่ตำรวจตลอดเวลานะครับ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับผม
เป็นตั้งเลยใบสั่งเป็นตั้งเลยอยู่ได้แล้ว
แล้วก็พอถึงยอดปุ๊บเดี๋ยวก็
เขาเปรียบแล้ว
ปิดยอดก็เก็บครับเพราะเคยเดินมาแล้ว
ผมโดนมาแล้ว
คุณเคยเห็นเครื่องนี้ไหม มีใครเคยจ่ายบิลที่นี่ไหม
ไม่เคยวะ
ต่อพรบเหรอคุณลองไหม
อ่ะลองดู
อ๋อสแกนบาร์โค้ดตรงนี้โอเคโอเคสะดวกสบายอยู่สะดวกสบายอยู่ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้
ได้อยู่ได้อยู่
ห้ามจอดหรือขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์บนทางเท้านะครับ
ฝ่าฝืนปรับ 5,000 นะ
5,000 นะครับ
ผมบอกว่าเอ้ยเอามา 2,000 พอจบๆไปได้ไหม
ไม่ได้เฮ้ยไม่มีโหคุณไปดูโพลดิประเทศไทยติดที่ไหนโกงกินของก๊อฟมีเหรอ
ไม่มี
โสเภณีมีไหม
ไม่มี
เออ
วันนั้นที่ไปอ่ะ
ฮะ
โอ้ยไอหูฝาดเหรอ
อะไรนะ
แล้วก็รายการเนี่ยต้องเป็นน้ำดีทั้งหมด
ใน YouTube ห้ามมีคำหยาบนะครับเมื่อคืนไปดูคลิปคลิปหนึ่งคนที่ไลค์ประมาณ10,000
ถึงจะไม่
กว่ากดเข้าไปแม่งมีโฆษณา กูไปวัดกับไปบ้านนบ๊อบติดเหลือง ผมกดเข้าไปดูอะคลิปที่เป็นประเด็นอะไอสัตว์แม่งมีโฆษณาว่ะ ก็เชิญ YouTube Thailand พวกมึงนะครับก็ไปฟังคนที่เขาแต่งชุดใส่สูทเท่ๆที่เขาพูดเพราะที่เขาพูดโกหกพวกมึงกันเหรอครับผมในสภาขสบขสมกอะไรพวกแม่งไงสัตว์
นั่นแหละ ครับ อบตอะไรพวกนั้นเลย
ก็เดี๋ยวเจอกันครับผมปีนี้ยาวๆผมบอกเลย
นี่ก็เห็นทุกอย่างก็ยังอยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยต้นไม้ต้นไร่ต่างๆดูดีดูสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับใน 20 ปีข้างหน้าเราจำเป็นต้องมีทรัพยากรมนุษย์ที่เข้มแข็งอย่างไร
แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม
มีนโยบายคืนทางเท้าให้ประชาชน
มีคนเขาวิจารณ์ว่าเป็นการจัดฉากให้คนทะเลาะกัน
ไม่มีการเสียภาษีสำหรับเกษตรกร
ไม่ใช่สวดมนต์สวดพรแล้วก็ขอพรอย่างเดียวสวดให้บ้านเมืองเรียบร้อยสถาบันแข็งแรงบ้านเมืองปลอดภัยปฏิรูปได้ผมไม่ได้ชี้นำใครเลย
กฎหมายบอกว่าคุณขายไม่ได้แต่ถ้าคุณจ่ายตังค์ให้ฉันคุณขายได้
อันนี้มาถึงอ่อนนุชนะครับผมว่าเราน่าจะได้ของกินกันตรงนี้แหละพี่10 กิโลนะครับเอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าคุณหน่อยดีกว่าครับ
ครับหน้าหมอง
ครับผม เหมือนยังล้างไม่ได้นะเหมือนคุณยังไม่มีอะไรอุดจมูกเลยเดี๋ยวคนดูไม่รู้ว่าคุณตายแล้ว
ครับ
25กับ20 45
45ครับผมครับผมเดี๋ยวผมหลบให้ครับเดี๋ยวผมหลบให้
ก็เดี๋ยวผมหลบให้นะครับ
ครับ โอ้เฉียดขาไปนิดเดียวเอง คุณเข้าใจผิดมันจอดได้หมดเลย
คือผมเข้าใจผิดภาพวาดตรงป้ายนะผมนึกเป็นจักรยานอ๋อเป็นมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ด้วย
ถ้ากินเสร็จแล้วอ่ะแล้วเนี่ยของขยะเนี่ย ถ้ากินเสร็จแล้วนะครับก็ทิ้งได้เลยนะครับ
มันจะไม่ให้ถังขยะนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วก็เคยมีคนแก้ยังไงแล้วพี่แม่งเอาน้ำแดงไปวางเว้ยจากทูบอ่ะไอสัตว์ไม่มีใครกล้าวางขยะไอ้เหี้ยคนทิ้งเลย ไอ้สัตว์คนไทยกลัวธูป เฮ้ยไข่ย่างไหม
เฮ้ยผมได้ดิ
ของไม้ครับ6 ลูกครับผม
กลับ
ลงมาจากรถไฟฟ้าก็มีขายเลยนะครับ Easy Life
อย่า แม่สะดุดตาไหม
ลองดูไหมเดินรถประจำทางสุขุมวิทอ่อนนุชใครอยากจะไปไหนนะครับดูได้นะครับแท็กซี่ดีกว่า จบเลยเนี่ย คุณว่ามีใครเคยใช้ประโยชน์จากป้ายนี้ไหมให้ผมคิดสักนิดนึงได้ไหม
ไม่ต้องคิด
ไม่มี ไอ้เหี้ยคิดไวสัสๆอะไอ้จ่าตัวเล็กไปเฮ้ย 4.0 คืออะไร
เดี๋ยวผมขอจับภาพหน่อยอันนี้ที่เอามาเลือกขวดพลาสติกรีไซเคิล
ทางเท้าที่ดีนอกจากมีขายของแล้วก็มีถังขยะเวิ้งขยะเล็กๆติดถนนซะด้วย ปลูกต้นไม้นะครับผมคุณว่า เขาปลูกทำไมครับอ๋อรู้แล้วไม่ใช่ต้นไม้อันนี้พี่
มันคืออะไรวะ
ผักชี
อ๋อผักชีโรยหน้า
ตอนนี้ก็ของกินอ่ะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จริงๆอ่ะมีเยอะแหละของกินแต่ว่าเป็นของกินแบบรถเข็นปกติผมบอกเลยว่ามันจะมีอยู่ที่นึงครับเขาขายทุกอย่างที่ประเทศไทยหรือในกรุงเทพบอกว่าไม่มีครับมีหมดนะครับตรงนั้นนะครับถ้าเราเดินไปถึงแบตไม่หมดซะก่อนนะครับมียืนขายบริการด้วยผมว่าผักชีคงปลิวไปไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ท่อแดงๆเนี่ยมันคือท่อน้ำคุณว่าเปิดได้ไหมนี้
น่าจะเป็นเอาไว้ที่นั่งสำหรับถ่ายรูปนะพิเตอร์ถ่ายรูปนะผมว่าไม่แน่ใจว่าใช้งานได้หรอแต่ว่าเอาไว้นั่งถ่ายรูปอะได้นั่งแบบ
อ๋อไปอย่างนั้น
เหมือนอะไรที่ห้ามนะครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ สนุกดีครับ เพราะว่าเรื่องที่เราทำก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้คนที่มีกำลังผู้ใหญ่อะได้ยินบ้างว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็สนใจนะเขาก็ยังอยากเห็นคุณอะรับรู้ในสิ่งที่พวกคุณทำทิ้งไว้ แล้วก็น้องๆผมอะเพื่อนๆผมอะเขากำลังงงว่านี่มันกรุงเทพหรือว่าข้าวหมูแดงเพราะมันมีผักชีโรยด้วยไง
ผักชีโรยตลอด
แล้วไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้เพราะว่ากลัวสปอนเซอร์ไม่เข้าสปอนเซอร์อ่ะไม่ชอบเรื่องจริง
ใช่
YouTube ก็ไม่ชอบเรื่องจริง
จากทีวีมันลามมา YouTube แล้วอ่ะ
ครับ YouTube ไม่ชอบให้เด็กรู้มากแต่ชอบให้ทำอะไรก็ได้ที่ดูสุภาพนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากร่วมสร้างอะไรทิ้งไว้ใน
ครับ
YouTube ด้วยกันเนี่ยบอกกล่าวเรื่องดีๆเนี่ยก็ติดต่อมาได้
ก็ติดต่อมาได้เลย
ครับผมเดี๋ยวเรานั่งครับ
กินก่อนก็ได้
นั่งพักแป๊บนึงนั่งพักแป๊บนึง
เติมก่อน
ตอนนี้อัปเดตก่อนครับอัปเดตแล้ว3กิโลเองครับเหลือ7กิโลนะครับผมทางเท้าส่วนใหญ่เนี่ยที่มีคนขายเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้ากับผัก
อืม ทั่วไป
ของกินทั่วไปที่ไม่ได้เป็นร้านอาหารมากแต่ว่าจะมีบางที่ที่เป็นร้านข้าวต้มเลยคุณว่าอย่างนั้นจ่ายเงินไหม
ผลไม้ ใช่ จะเหลือเหรอครับผม
เพราะว่าคุณก็เป็นร้านเหมือนเขาใช่ไหม
ใช่ผมก็เป็นร้านก็เหมือนมีการชำระเงินตามที่เขาบอกไว้อะ
ก็ตามกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งขึ้นมา
ใช่ที่เขาตั้งขึ้นมา
ย้ำกฎเกณฑ์ไม่ใช่กฎหมายอะ เรามาเจอครับซากปรักหักพังครับที่กำลังจะสูญสิ้นไปจากกรุงเทพมหานครนะครับผมมายกหูดูว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมครับผม
ได้ปะ
ไม่ได้
โทรหากู5 บาทเลย เฮ้ยมาอยู่
ได้ป่ะมันเป็นเบอร์อะไรวะ
เฮ้ย02
02พี่ลองโทรกลับดิ
เนี่ยโทรติดแล้วนะ
เราลองยกหูไหม
อ่า เฮ้ยติดอยู่ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ลองพูดดิ
โหล ได้ยินป่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยได้ว่ะ ไอ้มันดีว่ะไอ้เหี้ยมันดีว่ะ ผมคิดว่าคนไทยน่าจะอัดอั้นพอสมควรครับผม Fuck Cop Thailand นะครับ cop นี่หมายถึงว่า cop
อี
รูปอย่างเงี้ยเหรอ
RoboCop อ่ะไอ้โร
อ๋อ RoboCop
RoboCop
fuck RoboCop อ๋อ
anti-hero
เราไม่สามารถพูดได้ครับแต่ให้ภาพมันฟ้องกันนะครับบอกครับว่าคนไทยมันอัดอั้นครับเราเดินมาได้ประมาณ5กิโลแล้วเดี๋ยวเราต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้แล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องกลับแล้วเพราะว่าวันนี้เมมหมดการ์ดหมดหมดทุกอย่างเราไม่ได้เตรียมเมมมาเพื่อถ่ายวิดีโอเลยไปครับไปดูครับยังไงครับเนี่ย
หมดทุกอย่าง ใช่ 20 บาท to start น่าจะ
อยู่ตรงไหน
อ้าวร้องเลยอ่ะ
ร้องเลยไอ้เหี้ยจะขี่หน่อยอ๋อพอขาตั้งขึ้นอ่ะมันจะร้องนะครับผมเราต้องโหลดแอปนี้ครับดีเหมือนกันนะอันเนี้ย ไม่รู้แอปอะไรอ่ะอันนี้ดีอันนี้ไม่ค่อยดี
อืม อันนี้ฉายหน่อย
เราเป็นคนเพียง2คนในกรุงเทพหรือเปล่าที่ไม่รู้ว่ามีเรื่องนี้ไอ้สกูตเตอร์หยอดเหรียญได้พี่ว่าเสียไปเยอะไหมกับสกูตเตอร์นะ
เยอะอยู่
แต่ถ้าเป็นเรื่องที่คนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแม่น่าแปลกใจนะของดีๆอย่างนี้ทำไมไม่เอางบมาโปรโมทหรือว่าเป็นบริษัทเอกชน
อืม น่าจะเป็นไปได้นะ
ทำไมเรื่องดีๆไม่เคยเป็นของรัฐบาลเลยวะ
ครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ช่องทางจักรยานนะครับ
เอ้านึกว่าวาดโครงกระดูก
เอออยู่ๆมีตู้ไอ้นี่มาเฉยเลยนะ
ก็ไม่เอาออกไปนะครับเพราะใช้ไม่ได้แล้วอ๋อได้ค่าโฆษณานะครับ
อ่ะย้ายเป้ามาเป็นโทรศัพท์
ผมไม่ยอมแพ้หรอก <laughs> วันนี้ไม่พร้อมแต่ว่าขอโทษทีครับเรายังมีโทรศัพท์อะไรที่บันทึกได้วันนี้เรายังไม่ย่อท้อเป้าสุดท้ายครับผมจะพาไปให้น้องๆนะครับเห็นไม่ใช่สิ่งที่ไม่ควรเห็นนะ
สิ่งที่ควรเห็น
ต้องควรเห็นเลย
ยัดไส้กรอกคนละอันไหม
โอ้ควรที่เหี้ยเลยหิวสัตว์ขายดีครับลุงโอ้อีกบานเลยนะ
บานแล้วมันขายไม่ออกตั้งแต่ประยุทธ์ไอ้นี่มาเนี่ยมันจะมาตายแล้ว
ตายนะ
โอ้โหมันบอกว่าคนยากคนจนไม่เสียภาษีมันพูดออกมาได้ในยังไงในสภามันเอาง่ายๆครอบครัวผมเนี่ยใช้วันหนึ่งเยอะนะวันหนึ่งต้องเสียภาษีถ้าผมคิดโดยตัวเลข400กว่าบาทต่อวัน
ต่อวันเนี่ย
ต่อวัน400กว่าบาทไปคูณ365วันมันเป็นเงินเท่าไหร่ไปคูณ70กว่าคนสิ
เท่าไหร่อ่ะ
เหนื่อยเหลือเกินนะชีวิต
แต่เขาบอกดีขึ้น
เอาดีขึ้นตรงไหนอ่ะ
เคยฟังรู้เรื่องไหม เคยฟังเขาพูดรู้เรื่องไหมนะ
โอ้เหนื่อยว่ะ เวลามันพูดคำมันต้องดูหนังสือคำ
อันนี้ผิดถูกรู้ไหม
ไม่รู้เลย เป็นนายกไม่ได้บ้าบอ
เขาบอกภาษีขาดทุกปีนะ
ควายจริงๆเอาควายมาเป็นนายก
มีอะไรฝากถึงผู้ใหญ่บ้านเราไหมแต่ว่าเขาเคยเดินมาไหม
สะท้อนไป
เขาเคยเดินมาไหม
ไม่กล้าเดินคนเดียวที่ไหนบ้า คน20,000ก็ได้เป็นสสได้อะเขาเขียนไว้รัฐธรรมนูญว่าสสเพิ่งมี70,000กว่าคนใช่ไหมฮะต่อคนที่เขาเขียนไว้รัฐธรรมนูญนะไปเปิดอ่านได้เลยผมไม่ต้องไปฟังมาแล้ว
อ้าวดูดิ
เพราะว่าอ่านเรียบร้อยแล้ว
อ้าวดูดิอ่านมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า20,000ได้เฉยเลย
20,000เอาคะแนนที่อื่นไงมาใส่กฎหมายของควยไหมล่ะ
เขาเรียกสั้นๆว่าโกงไหม
โอ้โห โคตรโกงโคตรโกงเลย โกงตั้งแต่ปลายปากกา
จะดูดิ
มันยังหายแต่มันพูด
พอได้แต่อย่าถอยสู้ต่อไปทางอิชิแต่ว่าเราต้องพูดหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันได้ใจ
เชื่อว่าทุกคนต้องมีลูกทุกคนต้องมีหลาน
ถ้าปล่อยเป็นอย่างเงี้ยลูกหลานเรา
ไม่ได้นะซวยสิ
ไปแล้วนะไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมคนไร้บ้านก็เยอะแยะมากมายนั่นแสดงหมายถึงว่าความเหลื่อมล้ำอะไรบางอย่างนะครับผมที่เราถูกปิดบังนะครับการศึกษาช่วยได้ครับเหมือนเราไม่มีการศึกษาเราเลยไปทำผู้หญิงท้องหมดตัว
ครับ
หลังจากนี้ครับก็น่าจะจริงนะครับเราจะไม่ถ่ายแล้วนะครับเราจะไม่ถ่ายตอนพูดนะครับเราจะซ่อนกล้องไว้นะครับตรงนั้นเดือดมากครับเดือดสุดๆบรรดาผู้ปกครองนะครับผมบอกกับลูกท่านเลยครับว่าต่อไปนี้ครับ Welcome to real world ครับยัดเข้
ครับผม
ไปครับเพื่อนครับ ถึงนะครับที่ที่เราบอกนะครับผมตอนนี้เราต้องตั้งกล้องไว้เป็นขาตั้งนะเพราะว่าเราถือไม่ได้นะครับ
ในเรื่องของมาตรการปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างเข้มข้นเราก็ยังคงต้องเพิ่มความเข้มนะครับเพื่อที่จะให้การปฏิบัติงานหน้าที่ที่ดียิ่งขึ้นปราบปรามอย่างต่อเนื่องแล้วก็จริงจัง
รัฐมนตรีต่างประเทศแกมเบียบอกว่า นักท่องเที่ยวที่สนใจท่องเที่ยวทางเพศควรจะมุ่งหน้าไปยังประเทศไทย
ปีที่แล้วรัฐบาลไทยมีนโยบายที่ขึงขังมากขึ้นในความพยายามที่จะปราบปรามการค้ามนุษย์ และจำนวนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของภาครัฐได้ถูกควบคุมตัวโดยไม่ได้รับการประกันตัวค่ะ
ตำรวจสน.ห้วยขวางเขาไป ล่อซื้อบริการทางเพศ เด็กหญิงอายุ 16 ปีค่ะ ซึ่งตัวของเด็กเองก็ยอมรับค่ะว่าตัวเองเนี่ยทำงานแบบนี้จริงๆ
ในคดีบังคับหญิงไทยไปค้าประเวณีที่ประเทศบาเรนทำสัญญาเป็นหนี้200,000ยึดหนังสือเดินทางแล้วก็บังคับให้ค้าประเวณี
ด้วยความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรี การกำกับนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ส่งผลให้สหรัฐอเมริกายกอันดับของไทยให้ดีขึ้น ออกกฎหมาย กฎระเบียบที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ เดินหน้าปราบปรามทลายเครือข่ายขบวนการค้ามนุษย์ คุ้มครองช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ จัดระเบียบสถานที่เสี่ยงต่อการเกิดการค้าประเวณี รวมทั้งการจัดระเบียบคนขอทาน การปรับระดับของไทยดีขึ้นครั้งนี้จะส่งผลบวกต่อภาพลักษณ์ของไทย รัฐบาลจะยังคงเดินหน้าสานพลังประชารัฐ เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ โดยคำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เพื่อนำพาประเทศไทยไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชน จะร่วมมือกันอย่างจริงจัง จนกว่าปัญหาการค้ามนุษย์จะหมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย
ยอดครับผมนั่งตุ๊กๆกลับนะครับ
เดินกี่กิโล10ไหม
ผมว่าน่าใกล้เคียงมากตอนนี้ผมอาจจะต้องดูในแอปว่ามันเดินไปกี่กิโลแต่รวมกันนะผมว่าอาจจะมีถึงว่ะวันนี้เป็นไงบ้างครับคุณ
มีเรื่องพูดกันเยอะดิ
ตอนแรกกะจะเดินหาของกินแล้ว
ของกิน
แต่ว่ามีเรื่องสนุกมากกว่าของกินนะครับเราก็เลยพูดเรื่องที่เขาไม่กล้าทำกันนะครับใน YouTube นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเละไอ้สัตว์อะไรที่เขาบอกว่าไม่มีนะครับผมหาได้หมดเลยว่ะ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันมากครับกลับมาที่รถแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้จากไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับกลายเป็นเรื่องเดือดเฉยเลยนะครับผม จากแบบแวะปั๊มเยี่ยวนะครับโอ้โห
เดินไกล
เดินไกลแบบไกลมากนะครับวัดได้น่าจะประมาณสัก7 ถึง 8 กิโลอะแต่ผมว่า10ว่ะเพราะว่าเราเดินกลับมาด้วยไงวันนี้ครับก็เลยบอกว่าใครที่ดูนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ลูกดูนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะต้องไปตกใจในตอนที่เขาโตนะครับผมเพราะมันรู้อยู่แล้วไงก็สิ่งที่เราพาไปคำว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่ที่ตีเลยนะผมบอกเลยว่าแม่งเป็นเรื่องธรรมดามากแล้วเราก็เกือบโดนจับได้แล้วด้วยนะครับ
ได้ยินเนี่ยมึงเดิน
ผมได้ยินคือเขาพูดตอนหลังบอกว่าเฮ้ยทำไมมันมีกล้องวะผมคิดในใจแบบไอ้เหี้ยเอาแล้วกูไอ้สัตว์แล้วทุกอย่างแม่งเลียวหมดแม่ค้าเปิดสวยลุงปิดตบให้สวยงามกิ๊บเลยครับผมวันนี้ผมบอกเลยว่าสิ่งที่เราเจอนะครับผมอยากให้ทุกคนตัดสินกันเองว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับต้นตอสำคัญนะครับคือใครนะครับคงโทษประชาชนหมดไม่ได้แล้วครับผมเราก็มีทางเดียวครับสู้อย่างเดียวครับทำมาหากินแล้วก็สำหรับใครที่มีข้อแม้ในการถ่ายคลิปนะครับ GoPro แบตหมดเมมเต็มควักโทรศัพท์ขึ้นมาครับอย่าไปเชื่อคนอื่นเชื่อตัวเองเยอะๆนะครับในการทำวิดีโอนะครับผมมั่นใจในตัวเองวางเป้าหมายให้ดีๆนะครับผมแล้วก็อย่าไปเชื่อขี้ฟันน้ำลายคนอื่นให้มากนะครับที่สำคัญอย่าไปเชื่อขี้ฟันไอ้พวกที่แต่งชุดสูทแล้วก็ไปนอนหลับนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้ไปทำหมาแดกก่อนครับ YouTube คงไม่ใช่ที่ทำมาหาแดกของผมแล้วนะครับสัตว์จนลงทุกวันไปแล้วครับ
ชาวบ้านเขา
ผมอดอยากต้องมาเบียดเบียน
คนจริง 2,000
ต้องการให้
ยึดอำนาจ
เหตุการณ์อะไรเกิด
ผมไม่มีจะกิน
ทางเท้าให้
ที่นำใครเลย
แต่ถ้าคุณจ่ายตังค์
การค้ามนุษย์อย่าง
เด็กหญิงอายุ 16
ต้องสนใจสุขภาพนะครับ